สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์และทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการประกอบชุดบนนะครับ แบบที่ว่าใช้ดินน้ำมันในการวัดหัวลูกสูบนะครับ ว่ามันจะชนวาล์วหรือเปล่านะครับ ที่หลบวาล์วมาน่ะพ้นไหม แล้วก็มีการเกี่ยวการอะไรไหมระยะเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับ โอเค ไปกัน โอเคครับผม วันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับนำเครื่องที่เป็นตัวสาธิตในการสอนของผมนะครับ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ในการที่เราทำเครื่องขึ้นมาเครื่องหนึ่งหรือการที่เราจะประกอบเครื่องไม่ว่าจะเป็นท่อนบนหรือท่อนล่าง สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือ การเช็คก่อนประกอบจริงนะครับ เช็คในที่นี้มีหลายอย่าง แต่วันนี้จะมาพูดถึงการเช็คท่อนบนในส่วนของลูกสูบกับวาล์วนะครับ ว่าวาล์วที่หลบมาเนี่ยมันพ้นหรือเปล่านะครับ พ้นไหมอยู่ในระยะปลอดภัยหรือเปล่า มันก็เลยมีการเช็คง่ายๆ โดยการนำดินน้ำมันเนี่ยมาวางไว้บนหัวลูกสูบนะครับ เพื่อเป็นการเช็ค เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีแค่ดินน้ำมันนะครับ ในการที่เราจะประกอบเช็คนะครับ ต้องเรียกว่าประกอบเช็คไม่ได้ประกอบจริง ไม่ได้ประกอบจริงเพราะอะไร เพราะเวลาเราประกอบเช็คเนี่ย เราใส่แหวนตัวบนแค่ตัวเดียวก็พอนะครับทำไมต้องใส่แหวนตัวบนแค่ตัวเดียว ใส่ป้องกันไม่ให้มันโยกเยกโยกเยกไปมาอย่างนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้ <laughs> ไม่ได้ใส่นะครับ โอเค ใส่แหวนตัวบนแค่1ตัว ประเก็นเสื้อใส่ให้ครบตามปกตินะครับ ส่วนชุดฝาต้องประกอบแบบจริงๆนะครับ ชุดฝาต้องใส่ครบเลย โอเค ชุดฝาใส่ครบยังไงก็ใส่แคมนะครับ ใส่สปริงวาล์วรีเทนเนอร์คืออยู่ในท่าที่ใช้งานจริง ถ้าใส่ประเก็นฝาก็ใส่ประเก็นฝาลงไปด้วย ถ้าไม่ใส่ประเก็นฝาก็ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะฉะนั้นฝาอยู่ในท่าใช้งานจริง ระยะตั้งวาล์วก็ตั้งแบบที่จะใช้จริงๆ ในการที่วาล์วจะชนไม่ชนนะครับ วาล์วชิดนะครับ จะชนได้มากกว่าวาล์วที่ห่าง เพราะวาล์วที่ชิดมันจะกดมากกว่านะครับ โอเค ทีนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็นำเจ้าดินน้ำมันนี่แหละ ไม่ต้องเยอะนะครับผม มาโปะตรงหลุมหลบวาล์วเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นลูกเดิมเนาะ หลบวาล์วโรงงานมา ถ้าเป็นลูกใหญ่จะดูง่ายกว่านี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เตรียมอุปกรณ์ทันแค่ลูกเดิมนะครับ เราก็เนี่ยครับทาเลยครับผม ละเลงมันลงไปครับผม นี่ ประมาณนี้ครับผม นะครับ เอาพอดีหลุมหลบวาล์วก็ได้ หรือจะมากกว่าก็ได้นะครับ ไม่ต้องหนามากนะครับ เอาบางๆโอเค นี่ ใช้นิดเดียว ไม่ได้ใช้เยอะ เราก็โปะเลย นะครับ นี่ เอาดินน้ำมันมาวาง แค่นี้นะครับผมก็เป็นอันเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็นำฝาสูบมาใส่ ฝาของเพื่อนคงไม่ได้ผ่าแบบผมนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่า เป็นเครื่องยนต์สาธิตในการเรียนรู้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีการผ่าตรงนู้นผ่าตรงนี้ เพื่อที่จะให้สามารถมองเห็นภายในได้ง่ายๆ ขออนุญาตหยิบน็อตหน่อย เวลาที่เราประกอบเนี่ยคือน็อตเสาเสื้อถ้าเกิดมี4ก็ขันแค่2ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปขันหมดนะครับ เพราะว่าเป็นการจำลองแต่พวกอุปกรณ์ในฝานี่คือใส่ให้ครบ ตั้งวาล์วให้ตรง ส่วนการขันก็ต้องขันให้แน่นนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้บล็อกยิงเลยแล้วกัน ขันให้แน่น ตั้ง mark ให้ตรงระยะห่างวาล์วให้ได้ เพราะเป็นการเช็คเปรียบเสมือนใช้งานจริง โอเค ปึ๊บ mark ตรง เวลาที่เราตั้ง mark นะครับ มันจะมี mark อยู่ตรงกลางอย่างนี้เนาะจำไว้นะครับเพื่อนๆ ไอเนี้ยถ้ามันอยู่ตรงกลาง มันแหงนขึ้นบนอย่างเงี้ย โอกาสชนมัน น้อยนะครับ เพราะว่า มันเปิดช้ากว่านะครับ แต่ถ้า mark ปักหัวลงอย่างนี้ เปิดไวกว่านะครับ โอกาสชนจะมีมากนะครับผม โอกาสชนจะมีมาก โอเค ขออนุญาตใส่สักครู่นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ได้ใส่โซ่ราวลิ้นใส่จานโซ่อะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูกันนะครับผมขออนุญาตส่องไฟเพิ่มความสว่างให้หน่อย นี่นะครับมาสว่างไหม การที่เราเอาดินน้ำมันมาแปะบนหัวอย่างนี้ เพราะว่าเวลาลูกสูบกดเข้าหลุมหลบวาล์วนะครับ เราก็จะได้รู้นะครับว่า มันกดเข้าไปแล้ว มันบีบดินน้ำมันแค่ไหน ดินน้ำมันเหลือบางไหม หรือถ้าเกิดดินน้ำมันทะลุนะครับเขาเรียกว่าทะลุผ่านดินน้ำมันจนเห็นเนื้อลูกสูบเลยแสดงว่าโอ้ยนั่นชนแน่นอนนะครับ ลักษณะการเช็คอย่างนี้คือเป็นการเช็คละเอียดนะครับ เป็นการเช็คละเอียดว่ามันมีระยะห่างมากห่างน้อยแค่ไหนนะครับ ห่างมากห่างน้อยไหน เพราะว่าถ้าเช็คแบบไม่ละเอียดคือหมุนตามปกติมันก็จะติดติดขัดขัดอยู่แล้วเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวผมเริ่มหมุนได้นะครับเริ่มหมุนไปหน้านะครับไอเสียจะเปิดก่อนหลังจากที่ลูกสูบขึ้นมานะครับปึ๊บไอเสียเปิดแล้วนะครับผม วิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมา เทิบ ลูกสูบพุ่งขึ้นมาหาไอเสียที่กำลังจะปิดนะครับเนี่ย ครับปึ๊บไอเสียกำลังจะปิดหนีลูกสูบที่พุ่งขึ้นชนมา และจังหวะ ID ก็จะเปิดนี่เป็น overlap นะครับนี่ ID ก็จะเปิด เห็นไหม นี่คือ overlap นะครับปึ๊บกดแล้วกดดินน้ำมันแล้วไอเสียกดแล้ว บัง รู้สึกว่ากดทั้ง ID ไอเสียเลยนะตอนนี้ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยว ลองชักลูกลงดูนี่เห็นไหมครับเห็นไหมอ่ะมาดูรอยเอาลูกขึ้นมาข้างบน เอากล้องพูดผิดเอากล้องขึ้นมาข้างบนเห็นไหมครับนี่ กดแล้วนะครับผม overlap จังหวะ overlap มาดูที่ ID ด้วยนะครับ ตรงนี้เงียนขึ้นมาหน่อย จังหวะ overlap นี่กดทั้ง ID และไอเสียเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาลงมาอีกปึ๊บ ทีนี้จังหวะ ID บ้างลูกสูบกำลังขึ้น ID ปิดหนี ปิดหนีสบายๆนะครับผม ปิดหนีสบายๆ ปึ๊บ ลูกสูบกำลังขึ้น ไอเสียจะปิดหนีปึ๊บ ปึ้ม ID ลูกไอเสียกำลังปิด ID ก็โผล่ขึ้นมาเป็น overlap นะครับผมแล้วหลังจากนั้น ไอเสียจะปิด ID จะเปิด ID ก็ พุ่งเข้ามาหาลูกสูบลูกสูบก็วิ่งหนีปึ๊บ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 อย่างนี้นี่ครับจังหวะมีแค่นี้เองที่จะชนไม่ชนนะครับเพราะฉะนั้น ครบจังหวะแล้วนะครับผมก็จะ ถอดออกมาให้เพื่อนๆดูแล้วอ่ะขออนุญาตถอดสักครู่ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ถอดฝาออกมาแล้วนะครับผมก็มาดูกันครับเห็นไหมนี่รอยกดมันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมทั้ง ID ไอเสียนะครับทีนี้ หลบวาล์วพ้นไม่พ้นเบื้องต้นก็คือพ้นนะครับพ้นเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ถึงเนื้อลูกสูบถูกไหม ไม่ถึงเนื้อลูกสูบและมันก็หลบอยู่ในหลุมนะครับหลบอยู่ในหลุมหลบวาล์วถ้าเกิด มันไปชนบนขอบอย่างเงี้ยทำไมผมถึงทาดินน้ำมันเป็นวงกว้างเพราะมันมีหลายกรณีว่าลูกสูบไม่ได้จะเข้าหลุมหลบวาล์วแล้วก็ไม่พ้นอย่างเดียวปกติลูกสูบมันชอบชนขอบซ้ายชนขอบขวาชนขอบบนอย่างเงี้ยครับ เราเลยทามันซะแบบวาดซะกว้างเลย ทีนี้มาดู มันจิกเข้าไปปุ๊บเราก็ดูความหนาครับเดี๋ยวกรีดเลยเนาะขอโทษนะครับที่ใช้เล็บนะครับผม ขอโทษนะครับที่ใช้เล็บนะครับเตรียมอุปกรณ์ไม่ทัน ปุ๊บ นี่ครับผม นี่ครับ เหลือหนานะครับดูข้างๆนะครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวหาอะไรมาเขี่ยดีกว่าสักครู่ครับเพื่อนๆโอเคครับผู้ช่วยเรามาแล้วนะครับก็คือปากกานะครับใช้ปากกาก็ได้ ใช้เพื่ออะไรผมจะใช้เขี่ยนะครับเขี่ย เขี่ย โอเค ทีนี้เพื่อนๆก็ดูนะครับ สุดรอยกดอยู่ตรงนี้ยังเหลือดินน้ำมันหนาอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดินน้ำมันที่เหลือก็หนาเท่าปลายปากกาเราก็ ลองมาวัดดูก็ได้ครับว่ามันเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมเหลือประมาณเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับวิธีนะครับถ้าเกิดใครเขี่ย <laughs> ออกดีก็เห็นหนานะครับผม นี่เห็นไหม เราก็เขี่ยออกดูเลย อันนี้เขี่ยสวยแล้วเขี่ยสวยแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผม นี่ กดสุดไปแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ เกือบเกือบมิลได้นะ 0.4 0.5 ได้เยอะ นะครับ ก็เป็นอันว่าพ้นนะครับผม แต่ถ้ามันเหลือแบบบางๆเนี่ย เหลือแบบบางๆเนี่ยนี่เหลือหนากว่าปากกาอีกเนี่ย ถ้ามันเหลือแบบบางๆก็ถือว่าอันตรายนะครับผม ไม่พ้นนะครับ ไอเสียก็เช่นกันนะครับ ไอเสียก็เช่นกัน เราก็มาดูครับ ว่าตรงที่มันกดสุดไปแล้วอ่ะ เนี่ยผ่าครึ่งมันก็ได้เนี่ย มันเหลือบางไหมนะครับผม บางไหม เนี่ย ไอเสียค่อนข้างบางนะครับผม เนี่ยไอเสียค่อนข้างบาง อันนี้บางทีเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจหมดนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจพูดเล่น นี่เห็นไหมไอเสียเหลือบาง เพราะฉะนั้นมีโอกาสจะสะกิดไอเสียได้นะครับ แคมตัวนี้ มีโอกาสจะสะกิดไอเสียได้เลย จากที่เราดูสะกิดในรอบสูง รอบที่มันลอย ที่ว่าสปริงวาล์วมันลอยมันกลับไม่ทันโอกาสมีนะครับ แต่ขอบข้างๆอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยเพราะอะไร เหลือบานเลย เนี่ย เหลือบานเลย นี่ ตรงนี้อันตรายครับ สันตรงนี้อันตรายก็หลบเพิ่ม เฉพาะสันตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าผมอธิบายแล้วยังเข้าใจไม่ละเอียดถี่ถ้วนยังไงก็ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับผม ทำดูแล้วลองเรียนรู้ดูเข้าใจได้ไม่ยากครับผม เวลาการวาดดินน้ำมันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องวาดเฉพาะในหลุมอย่างเงี้ย เราวาดแบบ เราแต้มดินน้ำมันเพื่อแบบเอาให้มัน ทั่วเลยก็ได้ จุดที่เราคิดว่ามันจะชนอ่ะ บางทีเผื่อมันมาชนขอบนะถ้าเราเอาเฉพาะใส่แต่ในหลุมอ่ะมันไม่รู้เรื่อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับผม หวังว่าไม่ได้ประโยชน์มากก็ได้ประโยชน์น้อยนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์กดแชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Like an earthquake.